Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม YeaSayRuai
ที่จะพาคนไปเปียดขี้กระจาย
วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะผมสำหรับรายการที่จะพาคุณไปบี้ยัดขี้กระจายวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะผมสำหรับเกม
เยอะ เยอะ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 
เกมอะไรวะ
ซิกแมน
Stick Man ไอ้เสีย Stick Man นั่นคนป่วยไอ้โง่โอเคเพื่อเป็นการไปเสียเวลาเรากด versus เพราะวันนี้เรามี challenge คือจะกินน้ำแข่งกินน้ำใช่ไหม
แข่งกินน้ำใครกินหมดก่อนคุณนั่นชนะครับ
ว่าใครใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะครับนะโอเค
โอเค
มาเริ่มกันเลยนะครับผมกด versus กันเลยนะครับผม
โอเคโอเค โอเคโอเค
มาไอ้แบงค์
เอาเอา
กูมึงแค้นกูดีที่มึงแพ้เมื่อกี้เออเออมึงแค้นกูดีมึงแค้นกูดีวี ตีหัวตีตีหัวตีหัวนักบินอวกาศนี่อืมโอ้ยเฮ้ยแบงค์มึงมีของที่โหดที่สุดแล้วนะถ้ามึงแพ้กูนี่คงเหี้ยน่าดูเลยเฮ้ยระเบิดระเบิดกูมีระเบิดมาให้กูมีระเบิดมาให้ตีหัวนี่นี่นี่โอ้ยกูคือทันจิโร่ไม่ปานวารีปานวารีอืมปานวารีอืมหลบได้โอ้
กูอยากรู้ เอาเออ
ชนะอีกแล้วฮะเอามาแล้วเอ้ยแบงค์เสร็จกูเสร็จกูเอาหอบแหลงแทงทุกวันทุกวันแพ้จงแพ้จงแพ้
ไอ้แม่ย่อย
แบงค์เราจะแข่งกันสี่ตานะเว้ยถ้าตาสุดท้ายใครชนะเออใครชนะก็กินก็แข่งกินน้ำเหมือนเดิมอะเนอะเขาว่าเราอยากทำอะไรที่แปลกใหม่บ้างอะเนอะเออท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อใช่ไหม ใช่เปล่ามึงก็พูดหน่อยดิแบงค์ใช่ไหม
ใช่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 
เออเวลาเล่นเกมมึงก็ไม่ต้องเขินมึงเล่นเกมก็ได้มึงเล่นกับกูมานานแล้วอืมเจอเครื่องโปรโตโคบกูเหมือนเดิมอืมตีหัวตีหัวกูคือบากี้ไอ้เหี้ยโง่บากี้บากี้เอ้ยกูมีความแค้นกับมึงอยู่นะแชงครูดเอ้ย
กูเป็นมือปืนมือปืน
ปืนมาดิเหี้ยเออมือปืนเหรอไอ้สัตว์นี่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 
เออไอ้เหี้ย
เออไอ้แบงค์โอ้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 อวสานจนสลัดแบงค์โอ้นี่เจอไฟกู โอ้ยเสียวอ่ะครับ
<laughs>
เดี๋ยวแม่โอ้โหโอ้มาแล้วกูมีดาบ
เลียด
lightsaber เออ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 เอ้ยเอ้ยแบงค์ถ้าคนชนะเยอะๆนี่ทำไงดีอะ <laughs> กูแพ้ อะไรวะ
โอ้โหผมชนะสองแล้วครับเหลืออีกสองตาครับน้องๆ
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไม่ไหวแล้วอืมกูอยากน้ำมากเลยตอนนี้กูมาแล้วมาเลยมือปืนแค่ไหนกันเชียวไม่กลัวเอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงดูกูตายอย่างนี้เลยเออ เฮ้ยอ่ะเอาอีกสามรอบก็ได้สามรอบอืมอีกสามรอบเฮ้ยแต่มันจบไวไปอ่ะเอออีกหลายๆรอบจนกว่าเราจะเบื่อไหม เอาสักเอาสักกี่รอบดีคุณแบงค์ฮะ
เอาสัก
กูยังไม่โอ้
เอ่อห้ารอบกันเลยกัน
ห้ารอบนะโอเคมามาเฮ้ยเจอนิ้วกูเจอนิ้วกูกูคือนิ้ววิเศษนิ้ววิเศษเลยเอานิ้ววิเศษไปกินอืมทิมทิมทิมยอมไปเออมันมีสลิงมันมีสลิงอืม
โอเคผมเหลือรอบเดียว โอ้โหโอ้โห
มาแล้วเอ้ยเจอเกียนคีย์บอร์ดอีเหี้ยเออนักเลงคีย์บอร์ดไงอืมอืมเกียนคีย์บอร์ดมึงเจอคีย์บอร์ดกูไอ้เหี้ยอืมอีกอืมเดี๋ยวแม่นี่ไงคีย์บอร์ดทองคำเพื่อโดนมาหมื่นครั้งแล้วไงไอ้เหี้ยเอ้ย
มาดิ มาดิไอ้เย็ดเคมาดิมาดิไอ้ไม่เย็ด
จนอืมจนได้กูปลดล็อกไอ้คีย์บอร์ดทองคำแล้วมาดิมาดิเย็ดแม่เอ้ยเย็ด
มาดิมาดิไอ้ไม่เย็ดมาดิมาดิมาดิไม่ เย็ดแม่มาดิเย็ดแม่มาดิเย็ดแม่
แม่ แม่แม่โอ้ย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 เจ็บปวดเจ็บปวดร้าวเอ้ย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 
อะ อะอะ
แบงค์ลงคางเหมือนผู้หญิงที่เหมือนตอนเมื่อกี้โอ้
อะอะ อะ
ย
ไอ้ไอ้
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แค่ได้โคตรเหี้ยเลยอาร์พีจีเอ้ยยินยางยินยางไม่กลัวไม่กลัวไอรอนแมนเอ้ยเอ้ยปล่อยเลยนะแบงค์โอ้โอ้โง่โง่โง่โอ้ปล่อยแล้วกากจริงๆเลยกากจริงๆเลยโอ้ยอืมเดี๋ยวแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยบทขยี้บทขยี้
อะ อะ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  อะ ไอ้
บทขยี้บทขยี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแบงค์เคยเหมือนกันเดเลยอ้า
ไอ้ไอ โอ้ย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  โอ
เฮีย้
ยโอ้
เดี๋ยวแบงค์นี่กี่ครั้งแล้วนับดิ
ย แหวนแน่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 แนว
เหลือเหลือกี่ครั้งวะสามบอกวะ
สาม
สามสามมั้งเอียเออสามอืมสามครั้งสามครั้งสามครั้งกูบอกว่าสามครั้งไอ้สันขวานเอ้ยตุย้หัวมึงไงคอนกำลังแขนกูเยอะมากกูฝึกแขนมาอืมกูดูพรฮอปทุกวันแล้วกูก็ชักว่าว
ไอ โอ้ ต้ม ต้ม
มามาตีหัวมึงเองอืมนี่ไม้หน้าสามนี่ตีหัวตีตีหัวเลยเอ้า
อ่า ต้ม
กูโดนอะไรวะ
ระเบิดนั่นแหละที่กูล่อมึงไปที่ระเบิดไอ้เบอร์
เชี่ย ไอ้เหี้ยไอ้กวนตีนจะแม่เอ้ยกูไม่ไหวแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอกูไอ้นี่กูวาร์ปได้เอ้ยเอาเอาเอาไปไหนแล้วอ๋อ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 นี่ไงเออตีตีตีหัวเฮ้ยทำไมกูไม่มันไม่เป็นไรเลยวะ ไอ้เหี้ยทำไมกูเจ็บจังวะอืมจะแม่นี่เจ็บไอ้เหี้ยแค่กีตาร์โง่ๆไอ้เหี้ยไปไปเล่นเพลงไปไอ้เหี้ยเพลงเดี๋ยวงานวัดเออ
ทุกคนทำไมผมชนะอีกแล้วทุกคน
เหลืออีกสองรอบใช่ไหม เหี้ยเหี้ยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่ตาตัดสินสำคัญที่สุดเจอนิวเคลียร์เจอนิวเคลียร์ นิวเคลียร์นิวเคลียร์เอาสักห้ารอบได้ไหม สักห้ารอบนะขอร้อง ขอร้อง ขอร้องเออเอ้ยกูได้โชว์แพ้เอาบ้างเออโอ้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 ยทำไมเกมนี้กูไม่ชนะมึงเนี่ย
อ่า
กลิ่นชัยชนะแม่งหอมขนาดนั้นเลยเหรอแบงค์ฮะ เย้ย
ตุ้ม
แสดงว่าเราเล่นอันนี้ไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะสิบรอบใช่ไหมอืมแสดงว่า อืมเชี่ยเอ้ย ตาสุดท้ายสำคัญที่สุดกูบอกแล้วอืมเดี๋ยวแม่อันนี้ยังไม่สุดท้ายเว้ยยังเหลืออีกห้ารอบอย่าเพิ่งดีใจไป กูบอกอย่าเพิ่งดีใจ อืมแทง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 มัมแม่แทงมัมแม่เฮ้ยโมโหสุดๆเลย อืมมา
มาดิ
มาดิไอ้เหี้ยญี่ปุ่นเจอแอนท์แมนแอนท์แมน
มาดิ ว้า ว เลกู ลากู
ยมาดิ
ลากู
ลากูแม่มึงเอ้ยกูไม่บาเลียมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วแบงค์เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงชนะง่ายจังวะเอ้ยโอ้ยกระเด็นกระดอนเรียกพาน เอ้ยโอ้ยไม่ตายกูไม่ตายมึงดูอะไรมึงดูอะไรมึงดูอะไรดูอะไรโอ้
ลากู
เดี๋ยวแม่เหลืออีกห้ารอบไม่เป็นไรกูมีดาบดาบดาบเว้ยความอับอายของนักดาบไม่ยอมเอ้ยแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบเอ้ยไม่ยอมไม่ยอมมาอนาคินข้าอยู่สูงกว่าเจ้าข้าอยู่สูงกว่าเจ้าอนาคิน
เอาดิ
นี่กู อนาคินข้าอยู่สูงกว่าเจ้าข้าเกลียดท่านใช่ไหม แบงค์แบงค์พูดดิเจ้าควรต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วมแบงค์มาพูดดิ
รู้เหรอ
หัวดอแม่มึงพูดดิแบงค์เจ้าควรต่อต้าน
เจ้าควรต่อต้าน
ไม่ใช่เข้าร่วม
ไม่ใช่เข้าร่วม
เอออย่างงี้
ไม่ใช่เข้ารวม
ข้าเกลียดท่านเลย
ไม่ใช่เข้ารวม
ยังยัง
ไม่ใช่เข้ารวม
ไม่ใช่เข้ารวมอะไรไม่ใช่เข้ารวมอะไรเอ้ย
ไม่ใช่เข้ารวม
ตีตีวัวแม่ตีวัวเอ้ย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 เฮ้ยเอ้ยไม่ยอมไม่ยอมตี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 สักหน่อยไหมมึงโอ้ยข้าเกลียดท่าน
ทุกคน เดี๋ยวว่าเต่าตุ๊ดได้เลยครับ
อย่าแม่กินน้ำแข่งกินน้ำไอ้โง่เต่าตุ๊ดแม่มึงไอ้เหี้ยนี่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  อย่าแม่ตีหัวตีหัว กูว่ากูให้มึงเรียกว่าไอ้เต่าสังคังแดกกันเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหไอ้แบงค์เหี้ย โอ้โอ้ อย่าแม่กูเก็บกดมากเลยโอ้โอ้ตีหัวกวนตีนกูด้วยเมื่อกี้แอบหลบอยู่ในบ้านใช่ไหม กูหงุดหงิดเว้ย อย่าหลบดิเฮ้ยเก่งจริงเรามาสู้กันมา เฮ้ยมาตีมาตีมาตีเออมาตีตีหัวก็ตีหัวนี่ไงเจอคมแฝกเออคมแฝกคมแฝกเอ้ยเออ เฮ้ยตายเฮ้ยแม่ โม อย่าแม่
ไอ้หัวเด้อ
เฮ้ยมาดิมาดิอย่าแม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิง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 เฮ้ยโอ้ยมามา เหลือเหลืออีกกี่รอบวะไอ้ยี่กูจำไม่ได้เฮ้ยกูคิดออกแล้ว
เนี่ยรอบสุดท้ายแล้ว
ไปแล้วยังยังไม่รอบสุดท้ายดีอัน
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว
เหลือยังไม่รอบสุดท้ายโง่เหลืออีกสาม ไอ้เหี้ยเอ้ยตาเนี่ยสามรอบที่สามไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยยิงยิงอ๋ออ๋ออ๋อชนะครับต่อไปรอบที่สองนะครับ มาดิเอ้ยอมองอัดไว้เหี้ย ยิ้มยิ้มไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ยิ้มยิ้มฟันฟันได้เวลาแล้วมึงกับกูได้แตกหักกันตอนนี้เตรียมตัวไปซ้าย โอ้โห โอ้โหกวนตีน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้ดูหน้าจอ
อ่า
เฮ้ย
อ่า
ไอ้
อ่า
โอ้โอ้โอ้ยัดตูดแบงค์โอ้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 ยัดตูดแบงค์โอ้
โอ้ย โอ้ย
แตกแล้ว
เอาเอาลอยตัวมา
ใช่เหรอ
มาดิผมทานเนาะเอ้ยผมผมไอ้เรื่องว่าไอรอนแมน
เฮ้ยไอ้ บอกไอรอนแมนไอ้นี่ตาสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมมันไวจังวะ ไม่ยอมไม่ยอมแพ้อย่ายอมแพ้ใช้น้ำตาที่มีสู้กับมันเอ้ยเอ้ยอืมบัวขาวกูบัวขาวเตะต้นกล้วยหักเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ยมาดิย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยย่าเฮ้ย
เย่เลย
ย่าเฮ้ยย่าเฮ้ย
เย่เลย เย่เลย
อะไรนะ เย็ดเลยเย็ดเลย
เย่เลยเย่เลยเย่เลย
เย้ เย้ ไปซื้อน้ำเลยมึง โอ้โอ้แบงค์แพ้แล้วครับโอ้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอ่ะ
ไปเอามาสิบบาท เอามาสิบบาท
เอามาสิบบาทไปซื้อน้ำโอเคครับเดี๋ยวแบงค์ไปซื้อน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหโอ้โห พี่เตาเปิดก่อนนะ โอเคครับ เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน
หนึ่งสอง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่โค้กไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ใครอยากเข้าเข้าได้ เดี๋ยวแม่กดไหลย้อนว่ะ เดี๋ยวแม่
มาแล้วครับทุกคน
ว้าวเวรละ แล้วกูต้องโดนอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย กูต้องโดนลงโทษอะไรบ้างเนี่ยฮะ กูกินไม่หมดเนี่ย
ทุกคน เรียกพี่เตาว่าเตาได้เลยมากินเช้าแบบเพื่อนโอ้โหทุกคน
เหี้ยนะ ไม่เป็นไรครับ
อืม
โค้กครับสปอนเซอร์ได้นะครับ <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์เข้าครับไม่มีตังค์ด้วยครับไม่สปอนเซอร์ไม่มาเพื่อนไม่มีครับเข้ากูด้วยเหี้ย